ตัดกลับมาเป็นเตะมุมของกิดี้คันยุคครับ
เปิดมาสะบัดมงโดนใคร ประตูที่เจ็ดมาแล้วครับเป็นนฤบดินทร์หรือนฤบดินทร์ครับ แหม ที่ลุ้นเล็กๆก็คือแฮตทริกของอภิวัฒน์นะครับไม่ใช่ครับ
บอลสุดท้ายยังไม่ตกใส่อภิวัฒน์นะครับ ลูกนี้เป็นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมนะครับ นาทีที่แปดสิบ นี่ครับบอลตกมามีเช็ดนิดหนึ่งอภิวัฒน์มารออยู่ที่เสาไกลนะครับแต่ว่าบอลมาไม่ถึงบอลมาถึง นฤบดินทร์ก่อนนะครับแล้วก็เก็บตกจังหวะสองครับไม่พลาดครับ
คือจังหวะเช็ดมาธนาธรก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับเขาตะปบออกมาแล้วครับ แต่ว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละครับแล้วนฤบดินทร์ก็ยืนจังก้าอยู่พอดีครับตวัดยิงเข้าไป วันนี้ ช่วยจะว่าไปก็ช่วยได้เยอะแล้วนะครับ
ถือว่าทำอย่าง